เหรอเนี่ย <laughs> อ๋อ มันซึมใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นนะ ใครร้องเพลงได้ไม่ได้อ่ะ เออ เออแต่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ ไม่ โอ้แบบ มันมันฟูจริงๆอ่ะ แล้วเมื่อกี้น้ำตาไหลไปประมาณสองหยดละ แล้วแบบ ฮะ จริงเหรอ ผมเห็นเมื่อกี้คนนึงก็กระซิบแอบร้องอยู่นะ ซึมน้ำตาซึมเลยอ่ะ แบบมันดีมาก แล้วก็ขอบคุณนะครับที่มากันในวันนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณน้องไดมอนด์ตัวน้อยอันนั้นด้วยที่ไม่เคยท้อกับชีวิตตัวเอง ไม่ไม่ใช่ไม่เคยท้อ ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง มันมันจะมีท้อบ้าง แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันสามารถจัดการกับชีวิตตัวเองได้ แล้วก็ขอบคุณไอ้ตัวเล็กๆตัวนั้นอะที่มันมีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปิน แล้วก็มีความฝันที่อยากจะมีแฟนๆเหมือนแบบเหมือนกับในหนังที่แบบโอ้โหดาราดังแบบเวลาไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่มันทำให้เอาส่วนหนึ่งของตรงนั้นอะมามาใช้กับตัวเราได้ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่มากันในวันนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตั้งแต่ support มาตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มเลย แล้วก็บอกเลยว่า บอกเลยว่า งานงานต่อๆไปเนี่ย ก็อยากจะเห็นหน้าพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ อ๋อไม่มีแล้ว ตกใจนึกว่ามีเห็นไอ้นี่กันนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็จริงๆ ฉบับเมื่อกี้นะ เขียนตอนตีสี่ตีสี่ครึ่ง ใช่ คือมันเป็นเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองมากที่สุด แล้วก็เป็นเวลาที่เราได้คิดว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะ เรารู้สึกอะไรกันแน่ เพราะว่ามันเหมือนกับสมองมันมันมึนนะครับ ว่าเราควรนอนหรือว่าเราเราควรไปต่อดี นอนนอนนอนนะอ่ะเราควรนอน แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นคือเราก็ไปทำงานมานั่นแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเรากลับมาปุ๊บทำอะไรเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็มามานั่ง พอนั่งเราก็รู้สึกว่าอ่ะวันนี้แหละเราต้องเขียนละ เพราะว่ามัน deadline ละ ไม่รีบเขียนไม่ได้ละ โอเค เราก็เลยเราก็เลยนั่งเขียนนะครับ นั่นก็คือความรู้สึกจริง ๆ ของเราที่เราอ่ะอยากจะบอกกับทุกคนว่าคือเราเห็นว่าทุกคนไปไปชอบ someone หรือว่าอะไรเงี้ยเราเราดีใจมากที่ทุกคนได้แบบทุกคนได้แบบมี มีความสุขกับสิ่งตรงนั้น แล้วเราแล้วเราก็ support เสมอ แต่เราแต่เราอ่ะก็อยากจะบอกว่าเราอ่ะคิดถึงทุกคนเหมือนกัน ที่ที่เราอ่ะไม่ค่อยได้เจอกันนะฮะผมก็จริงๆผมอยากใช้เวลาตรงเนี้ยให้ให้มันมากที่สุดแหละ เพราะว่าคือเราไม่รู้ว่างานผมจะเยอะไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะได้เจอกันบ่อยไหมหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ละเราเราก็บอกเลยว่าเราก็คิดถึงทุกคนมากๆครับผมนะรู้ไหมจ๊ะอืมไม่ร้องไห้นะไม่ร้องนะไม่ร้องนะน้ำมูกไอไหลละถ่ายรูปรวมได้เลยครับ อันนี้นี่อันนี้นี่ต้องเก็บไว้เลยนะฮะ Birthday Diamond อ๋อเป็นมีของม่อนด้วย น่ารักจริงๆเลย Diamond Let's keep going together อ่าโอเคเดี๋ยวนะไอ้เย่เมื่อกี้นี่คือตั้งใจนะอ๋อมีหัวใจด้วยอ้าวเป็นได้เป็นเป็นเป็นได้แค่แค่ไม่ใช่เป็นได้แค่แค่
แค่มองคนเขารักกัน แอบมองมาตั้งนานสุดท้ายก็เขาที่ได้ไป
ต้องเล่น
ต้องเป็นแต่บทพระรองเป็นแค่ที่สองมันน่าน้อยใจ จะมีใครรักพระรองบ้างไหม เป็นคู่สองก็ได้ไม่ว่ากัน
สรุปเย่ได้ตั้งใจไหมได้ครับรักนะ Happy Birthday Diamond Keep going together นะครับ โอเคอุ้ยตรงนี้เป็นรูปหัวใจด้วยตัว I นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมช่วงต่อไปนะคะ
ฮะ
ก็จะเป็นกิจกรรมไฮบายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ run จากแถวหลังนะคะ แล้วก็เดินออกผ่านหน้าเวที แล้วก็รบกวนทุกคนนะคะ ไม่หยุดไม่ค้าง